มาห่อผ้าบันทึกไป เอาก็มาห่อผ้านะครับ ผมสิเฮ็ดก้อนใหญ่ครับเพราะผมอาศัยใส่หลายมือนะครับ ปริมาณก้อนก็สิประมาณกำปั้นนะครับกำปั้นลูกสาวนะครับ นี่ก็ใส่ก้อนหินนะครับ แล้วก็มัดด้วยยางนะครับ นี่นะครับ ก้อนใหญ่ครับ เอากำปั้นน้อยนึงครับเพราะว่าจะได้ใส่อยู่ประมาณ 3-4 วันนะครับโดยที่บ่เปลี่ยนเหยื่อนะครับเป็นเหยื่อบ่เบิดนะครับ เอาไปเช็คเบิ่งอันไหนเบิดเฮาก็ค่อยยัดใหม่นะครับเหยื่อนี่มันสิเหลืออยู่นะครับ ลองก็ไปเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง
ลมไว้ ไปน้อง ผู้บ่าว ไปน้อง